สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นึกอยากจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่มีอะไรมาก นี่คือน้ำจิ้มเรา แล้วก็ แซลมอน แล้วก็ขิง เกาหลีหรือญี่ปุ่น อันนี้ผักนี่เราทำเองนะจ๊ะ วันนั้นกิมจิที่ทำให้ดูมันเป็นแล้วอร่อยมากเดี๋ยวนะนะนะชิมกันเด้อกิมจิ อร่อยสุดๆแล้วก็ สาหร่าย อืม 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 พอดีเลย อืม อืม อันนี้หอม กินข้าวนิดนึงนะ จ้ะ ไปกินที่ร้านมันไม่สะใจหรอก อันนี้ห่อกับไอ้นี่นะจ๊ะ แซลมอน ห่อกับอันเนี้ย แล้วก็เอา ปูอัดใส่ไปหน่อย เดี๋ยวเราไปเอากิมจิมาเพิ่มก่อนหมดแล้ว อันนี้ขิง ขิงดอง ห่อ ได้ไหม ได้ อืม เกรงพอ นี่ห่อ เฮ็ดหน่อย เฮ็ดหน่อยๆแหละแซ่บอยู่ อันบ่ได้ใส่วาซาบิดอก ใส่แต่ซอสนี่แหละ ขีบสองตัวก่อนนะ คำใหญ่ๆ ปลาแซลมอน แซลมอน กิมจิ ใส่น้ำจิ้ม จิ้ม วาซาบิ อร่อย เป็นยังไง ขอลาไปก่อนนะคะ มาแล้ว อิ่มแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ